สวัสดีครับ แม่น้องแป้งครับผม
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
ะสวัสดีค่ะ
กับ
น้องแป้งค่ะ
หมู่จักซื้อเพิ่นจังซี่ล่ะเนาะเอื้อนแต่แม่น้องแป้งแม่น้องป๊อบเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าก็ว่าเอื้อนแต่แม่น้องแป้งแม่น้องป๊อบ
ค่ะ
ค่ะ
กับลูกเพิ่นครับผมส่วนมากลูกสาวเพิ่นจะเป็นคนฝันแม่นครับผมแต่งวดที่ผ่านมานี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเลขออกศูนย์เนาะ
จ้ะ <laughs> จ้า
จักไผสิไปบอกถือเนี่ยบ่แม่นแม่นมีคนบอกก็บ่ค่อยเว้าได้นะแอดมินก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จ้า
คันมีเพิ่นให้คลิปมาว่าคันว่าได้เงินห้าร้อยนี่ก็บ่เว้าเด้บ่ว่าศูนย์ได้สิว่าห้าสิบโลด
ศูนย์ศูนย์เนาะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอั่นแม่น่ะฝันรอบสุดท้ายน่ะฝันว่าเห็นเด็กน้อยแฝดแฝดเป็นสิบเอ็ดเนาะ
อื
แต่ว่าเด็กน้อยแฝดนั่นบ่ฮู้จักเขาเจ้าดอกบ่ฮู้จักเนาะแบบว่าเพราะว่าเสียชีวิตแล้วล่ะมั้งบ่เคยเห็นเนาะ
ม อื ม
ค่ะ
คันคนตายมันก็เป็นศูนย์ศูนย์นั่นแหละเนาะ
แต่ว่าตีบ่เป็น ตีบ่อันสาวนิ้งมาทายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ถาม
บ่ได้ตีเอาค่ะ
แต่ว่าแม่ตีสิบเอ็ดแม่ก็บ่ฮู้เนาะ
อื
ค่ะค่ะ
มเอางวดนี้ฝันว่าจังไดแม่ หรือว่าอันลูกสาวบอกครับเป็นคนฝัน
น้องปอฝันเมื่อคืนจ้ะ
โอ้น้องป๊อบน้องป๊อบนี่ฝันแม่นเด้อครับผมท่านผู้ชมฝันแม่นแห้งแม่นน้องป๊อบ
เพิ่นฝันอัน
ถ้าเลขบอกศูนย์ศูนย์นี่เขาแน่นอนเลย
เพิ่นฝันว่าอันไป ไปทางใดดอกเห็นผู้เฒ่าบ่แม่นผู้เฒ่าอันใส่อันแม่ชีใดผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
เป็นผู้ใหม่
อืม
มาบอกว่าอันอันเพิ่นบอกว่าพ่ออันพ่อพ่อยี่นี่นั่นแหมฝากกุญแจไว้ให้เพิ่นว่าจั่งซี้ฝากกุญแจไว้ให้บัดนี้
ค่ะ
ให้อันไปซื้อบ้านหยังนี่แหละว่าพ่อนั่นซื้อบ้านว่าฝากกุญแจไว้คันคันบ่มีกุญแจก็เข้าบ่ได้เพิ่นว่า
อืม
กุญแจมันก็สิเป็นสี่เป็นเหมือนว่าเป็นรหัสสี่ตัวเพิ่นว่า
อ๋อ
มันมันสิมีหกเจ็ดแล้วก็หกเก้าเพิ่นว่าเพิ่น
หกเจ็ดหกเก้า
เพิ่นเพิ่นก็เห็นเลขสี่ตัวเลยบ่รหัสแบบ
รหัสมัน
ค่ะ
อ๋อ
ในกุญแจใหญ่ๆนะแบบเหมือนว่าบ้านเป็นบ้านว่าเช่าบ้านคือซื้อบ้านหยังล่ะเพิ่นว่า
คล้าย
ค่ะ
คล้ายๆว่าพ่อซื้อบ้านไว้ก็ได้ฝากกุญแจไว้ย่านลูกเขาบ่ได้จังซี่บ่ครับอ๋อ
แม่นผู้เฒ่าผู้เฒ่าน่ะเอามาให้
แต่ว่าเป็นคนแก่เอามาให้
แม่นค่ะผู้ชาย
บ่แม่นผู้เฒ่าคนเดียวกันบ่ที่เพิ่นไปซื้อของเล่นให้ลูกน่ะแหม
อ่า ตอนนั้นวันผู้ชายน่ะผู้เฒ่าผู้ชายค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นฝันแรกนั่นเพิ่นฝันเห็นผู้อันเมซี่ที่เพิ่นฝัน อันนี้ฝันสองคนเลยนี่
อืม
ฝันที่สอง
ค่ะ
วันที่สองเป็นเลขอิหยังเกาะอยู่ในลูกกุญแจ
อันหกเจ็ดกับหกเก้า
หกเจ็ดกับหกเก้าน้องป๊อบเห็นเลย
แม่น
เห็นเป็นตัวแดงที่ครึ่งบ่
แม่นเพิ่นเห็นหกหกเจ็ดก่อน แล้วก็ก็อันขีดขีดแล้วก็หกเก้า
อืมเป็นเลขสองหางครับผม เลขสองตัวสองหางหกเจ็ดหกเก้าเลขพี่เลขน้อง มันบอกง่ายๆซ้ำเลขซ้ำเลขมีสามตัวเด้
ค่ะ
ว่าหกเก้านี่มันก็เลขตัวเดียวกันเนาะหกกับเก้านี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจับใส่สามตัวได้ได้นี่เป็น
แต่ว่าก็บ่ฮู้แต่ว่าอัน <laughs> เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นนะค่ะเฮ็ดแนวนั้น
เพิ่นเห็นแนวนั้น อืมเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นหกเจ็ดกับหกเก้าเป็นเลขสองคู่สองหาง
เพิ่นว่าก็บ่ฮู้ว่าอั่นจั่งใดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยเว้าให้แม่ฟังมื้อเช้า
อืม เป็นผู้เฒ่าเอามาให้
ผู้เฒ่าผู้ชาย
บอกง่ายๆเพิ่นเอาเอาโชคเอาลาภมาให้นะเนาะเพราะว่ามันมีตัวเลขอยู่นั่นอยู่แล้วอืมเพิ่นเพิ่นบอกมาแต่ว่าเพิ่นเพิ่นฝันมีมีฝันฝันครั้งแรกแม่นบ่ในงวดนี้ฝันสองครั้งแม่นบ่
ฝันครั้งแรกฝันแล้ว
เพิ่นฝันว่าจังไดเนี่ยเอาเว้าสู่ผมฟังแหน่กันครั้งแรกผมก็อยากฟังอยู่น้องป๊อบ
ครั้งแรกเพิ่นไปทำบุญตัวเพิ่นว่าอันแม่ชีก็เรียกว่า อันมาแม่มาจับเซียมซี
เพิ่นว่า
ลูกสาวก็เอาเอาเอาโศกไปให้แม่เพิ่นว่าจั่งซี้ลูกสาวว่าบ่บ่ไปดอกให้แม่บ่ถือจั่งซี้นะ
อืม
หนูหนูให้แม่หนูบ่ถืองวดว่าหั้นหนูบ่อยากเอาซี้บัดนี้เพิ่นก็เรียกมามามาจับเพิ่นน่ะมาสั่นน่ะนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นไปกับแฟนเพิ่นอันฝันแรกเพิ่นนั่นแฟนเพิ่นก็บอกว่าไปโลดอันผู้เฒ่าเรียกมันน่าเกลียดคันเฮาบ่ไปเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยพากันไปเพิ่นว่าไปเพิ่นก็อันไปสั่นตกที่แรกนั่นมันก็เป็นเลขอิหยังล่ะเพิ่นว่าแม่อิหยังล่ะหลงแล้วเด้บัดนี้ฝันแรกเพิ่นน่ะ
เพราะว่าบ่
มันโดนแล้วเนาะ
บ่ บ่แม่นแม่ฝันเองเนาะ
บ่ค่ะเจ้ามาทายแล้วเด้
ค่ะมาถ่ายอยู่แต่ว่าจำตัวเลขบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่ามันบ่แม่นแม่ฝันเองนะแม่ก็จำบ่ได้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวหาให้เนาะ
อืม เอาเอาไปหาเบิ่งแม่บนหาเบิ่ง
ปุ่นตัวเลข ตัวเลขอยู่ในกระดาษปุ่นปุ่นปุ่น
เพราะว่ามันเขียนไปแบบแม่แม่ก็ลงไปเรื่อยเด้
อืม
น้องนิกเอากระดาษมาแน่น้องนิก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งครับผม
ค่ะ
เพราะ
ท่านผู้ชม
เดี๋ยว
ว่าฝันแรกมันโดนแล้วเว้ย
ค่ะฝันโดนก็จำบ่ได้เพราะว่าบ่แม่นความฝันเจ้าของเนาะ
เนาะ แม่นฝันความฝันเจ้าของก็จำได้
ค่ะ เพราะว่าเป็นความฝันลูก
อ๋อนี่บ่
บ่ของแม่เองเพิ่น
บ่แม่นค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คลิปเมื่อวานที่ปล่อยไป
ของแม่ ของแม่เองเด้อ
เดี๋ยวเบิ่ง
อืม
คือสิอยู่ในนี้
ค่ะ เพราะว่างวดนี้เพิ่นฝันเทิงแม่เทิงลูกนะ
อืม
แม่ก็ฝันแล้วแม่น้องแป้งเองฝันเนาะ
อันฝันแรกลูกนั่นจำบ่ค่อยได้ติล่ะ
ค่ะ
เหมือนว่าศูนย์เจ็ดเก้านี่ล่ะ
นี่เพิ่นโทรมาบอกเนาะ
ค่ะ
เหมือนว่าจั่งใดวะ
ค่ะ
เพิ่นโทรมาบอก
โทรมาบอกเพราะว่าก็บ่แม่นความฝันแม่
อืม
เลยจำบ่ค่อยได้
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินของเฮาเพิ่นประจำอยู่นี่ก็มีครับผมคือป้าบนจังซี่นี่
โอ้นี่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 ได้แล้วได้แล้วค่ะ
แม่นแม่นความแม่แม่น้องแป้งเพิ่นบอกอยู่ดีครับศูนย์เจ็ดเก้า
มันจำได้บ่บ่บ่
ค่ะค่ะ
อ่า
อันนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นเป็นตัวเป็นคลิปแรกที่เพิ่นฝัน
คลิปแรกเพิ่นฝันมันก็แต่ต่องวดพุ่นเนาะแม่อันแม่ก็เว้าให้
<coughs> โอ้แต่แต่ตองงวดเลยบอกเพิ่นฝัน
แม่นก็ก็หลาย
ตัวนี้ที่ว่าเมสซี่
แม่นหลายมื้อแล้ว
เมสซี่เอื้อนเพิ่นว่าให้ไปมาจับเซียม
ค่ะ
แม่นเออ
ซี่
อันเพิ่นเว้าให้แม่ฟังอะอันว่า แม่ซี่บอกว่าแม่แม่มาจับ อันเลขเซียมซีไปให้แม่ซื้อ อันลอตเตอรี่นี่ละ
อืม ครับ
อันเพิ่นก็บอกว่าบ่บ่อยากไปดอกให้แม่ซื้อก็บ่ถือนะบ่อยากให้แม่หนูซื้อสินะในความฝันนั้น
อืมคืองวดนี้หันมันมันบ่ถือเนาะ
แม่นบัดนี้ อันเพิ่นเรียกหลายอะแฟนเพิ่นก็เลยบอกว่าไปไปผู้เฒ่าเรียกน่าเกลียดทำบ่ไปก็ไปสั่นสั่นที่แรกก็ได้เลขศูนย์เพิ่นว่าสั่นอีกที่สองก็ได้เลขเจ็ดอันสั่นเทื่อที่สามก็ได้เลขเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม ก็เลยเป็น
แม่ชีก็บอกว่า อันมามานี่มันหลายคนอยู่ได้สามสิบสาม
มานี่สามสิบสาม
ลองนับดูติลูกลูกสาวก็นับทั้งเจ้าของเองนั่น
อ๋อ
ค่ะ
แหละสามสิบสามคน
สามสิบสามคน
ลูกสาวก็มาสองคนได้มา
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อนั้นเขาเจ้าอยู่วัดเบิด
เอาเขียนไว้แน่แอดมินเฮา
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นศูนย์ก็บ่จักเนาะนำหน้าค่ะ
อ
ความฝัน
ขอหลายๆเด้อขอเด้อถึงหัวเด้อ
ืม ครับเอาเลยครับเพราะว่าเป็นหยัง
อยากทำอยากกินเขาวมันเที่ยง
เป็นเป็นห้านค้าเนาะครับผมเนาะก็ขายของไปนำก็มีชาวบ้านมาซื้อสิ่งซื้อของนำเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อเพราะว่างวดก่อนนี่เพิ่นให้มาอยู่ครับผมแต่มันบ่เข้ามันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าเลขมันออกศูนย์ศูนย์นี่หน่อยคนจะถือครับผมเจ็ดศูนย์ศูนย์จังซี่นี่มันบ่หาคนถือยากเลย
จ้า
มีอยู่ดอกครับพันคนสิมีอยู่ประมาณคนหนึ่งที่เพิ่นซื้อเลขแนวนี้เนาะแต่ว่าก็มีอยู่บ่แม่นบ่บ่มีเลย
แต่ว่าอันอันที่ว่าลูกสาวฝันงวดน่ะลูกอันเก้าสี่หนึ่งเนาะ
แม่น
คนเขาก็ซื้อแต่หนึ่งสี่เก้าบ่ <laughs> ซื้อสี่หนึ่งหลายเนาะออกหาหนึ่ง
ค่ะ
แม่นมันก็ถึงมันก็เสียแต้มหนึ่งเนาะเอ้าบ่ว่ากันครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าตามจริงน้องป๊อบหรือว่าน้องแป้งนี่เป็นคนที่ฝันแม่นดีๆครับบ่เที่ยงจำได้
แต่ว่าอันแต่ว่าอันคลิปสุดท้ายเพิ่นก็คลิปแรกถ่ายกันได้นั่นเก้าเจ็ดกับหกเจ็ด
จำได้อีหลี
ค่ะ
นี่เพิ่นอาจจะมาย้ำเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แม่นแม่น
โอ้โทษ
ซื้อบัตรตัวเก่าก็ได้เนาะ
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
แต่ว่าหกเก้าบ่เคยออกจักเทื่อได้นี่
เพราะ อืม
ยังบ่ออกได้หกเก้าเนาะ
ค่ะ
อายุใช้นำได้บ่
ค่ะ
อายุยี่สิบสองปี ครับผมหกเจ็ดหกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสามสามศูนย์สามสามมันจะใส่ในศูนย์สามสามนี่
ศูนย์สามสามเป็นเลขทะเบียนรถแม่นบ่คุณแม่
ค่ะสีเล็กหน่อยเป็นผี
โอ้เพราะว่า คุณแม่แป้งนี่เพิ่นว่าในความฝันนั่นที่เขาไปจับเซียมซีอยู่ในวัดนั่นเ
ฝาแฝด
อ๋อ
พิ่นคิดว่าคนสามสิบสามคนนั่นบ่แม่นคนคักๆเพิ่นว่าคิด
แม่น
เป็นผี
ว่าเป็นผีว่าซั่น
อ๋อ
ติดศูนย์ใส่นำกันไว้ก็ดีเพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นว่า
เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
เหมือนว่าแม่ชีเราบ่รู้จักไง
อ เมสซี่ก็บ่ฮู้จัก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
บ่เคยเห็นก็สิเป็นผีตั่วเนาะ
ก็บ่ได้ถามแม่ซี่เพิ่นก็บอกนับคนพร้อมเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
<coughs> เมส
ค่ะ
เพิ่นก็เลยติดศูนย์ใส่
ซี่เพิ่น
ก็เลยติดศูนย์ใส่ซื้อ
อ๋อ อ่าเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมักมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเดี๋ยวพอเที่ยงให้แม่แป้งเพิ่น
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องป๊อบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นความฝันอีกชุดใหม่ค่ะเป็นคลิปที่สองเนาะที่น้องป๊อบเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นผู้ชายผู้เฒ่าค่ะ เอากุญแจห้องมาให้ค่ะเห็นเลขในกุญแจเนาะหกเจ็ดหกเก้าเนาะแล้วก็ความฝันของน้องป๊อบที่ปล่อยไปชุดแรกฝันว่าไปจับเซียมซีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ จับได้ศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ เลขในความฝันนั่นก็ ผู้ผู้หญิงผู้ชายผู้นั้นก็ว่าคนในความฝันนั้นมีอยู่สามสิบสามคน แม่แป้งเพิ่นก็เลยว่า เอาสามสามติดเข้าไปนำแล้วก็ในความฝันนั่น คนที่อยู่ในวัดนั่นมีแต่คนตายล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามีแต่ผีเพิ่นว่าบ่รู้จักเลยว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าให้ติดศูนย์ไปนำเป็นศูนย์สามสามเนาะอายุน้องป๊อบนี่ยี่สิบสองปีค่ะน้องป๊อบนี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นเด็กมีเส้นเป็นคนมีเส้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุน้องเพิ่นยี่สิบสองปีค่ะ ก็ให้โชคให้หมานกับน้องป๊อบเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ